La vie quotidienne.
La vie quotidienne ก็คือกิจวัตรประจำวันชีวิตประจำวันของเรานะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 6 นะคะ ตอนที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงการไปทำงาน การไปโรงเรียนหรือการไปสถานที่ต่างๆนะคะ เราจะใช้
Verbe aller.
ก็คือไปนะคะ เป็นคำกริยาที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ ไปดูการผันคำกริยาในรูปการปัจจุบันค่ะ
Présent indicatif, je vais.
Je vais ฉันไป
Tu vas.
Tu vas เธอไป
Il, elle, on va.
Il elle on va เขาผู้ชาย เขาผู้หญิงเราไป
Nous allons.
Nous allons พวกเราไป
Vous allez.
Vous allez พวกคุณไป
Ils, elles vont.
Ils elles vont พวกเขาผู้ชาย พวกเขาผู้หญิงไปนะคะดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ
Je vais travailler à 7 heures du matin.
Je vais travailler à 7 heures du matin. ฉันไปทำงานตอน 7 โมงเช้านะคะ
On va à l'école ensemble.
On va à l'école ensemble. เราไปโรงเรียนด้วยกันนะคะ
Nous allons faire les courses.
Nous allons faire les courses. พวกเราไปซื้อของซื้อกับข้าวกันนะคะ
Je vais chercher mon fils à l'école.
Je vais chercher mon fils à l'école. ฉันไปรับลูกของฉันที่โรงเรียนค่ะ
Tu vas au lit de bonne heure.
Tu vas au lit de bonne heure. เธอเข้านอนเร็วนะคะ เข้านอนในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็นำวิธีการพูดถึงกิจวัตรประจำวันนะคะ เรื่องการไปสถานที่ต่างๆนะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
Merci, au revoir.